One, two, three, come on!
ยกเครื่อง
Come on, come on.
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่า นะครับ แก๋วๆเซอร์วิสคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ด้านล่าง
พามาเบิ่ง วิธี ใส่ล้อนำนะครับ
ผม
อันนี้ก็บ่แม่นนำหน้าเด้อครับอันนี้เป็นนำก้นนะครับของรถเกี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
เดี๋ยวไง
นะครับเพิ่นใส่จั่งใดนะ มันก็สิใส่ยากแหน่จักหน่อยครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ก็ผู้จัดทำก็คือเก่าครับ ช่างมโน นะครับ กับช่าง พญานาคนะครับ เพิ่น ใส่กันก็ได้เพราะตอนถอดก็ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถอดอยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเราก็เบิ่งกันตอนใส่นี่แหละ ใส่จั่งใดก็ถอดจั่งซั้นล่ะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวอิเซกินะครับHC80P นะครับ
วันอ่องยกวะ เอาไปว่า
ตัวนี้นะครับ เป็นก็สิได้
เดี๋ยวป้า
หาเหลี่ยมหาลายหาหูใส่กันนะครับ
ตรงปะ มีเป็นไป
นี่นะครับเดี๋ยวผมพาบรรยากาศรอบๆนะครับ
ยก ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวจะป้าเลื่อน รวมมาไหม
นี่นะครับ เอาเขาลงกลางดำ ตัวลงมาหน่อยนึง
ตัวมากันนะป้า
ดึง ดำดึงแท็กขึ้นไปข้างหลังก็น้องหน่อยนึง มโนดึงข้างใต้เด้อดึงข้างใต้ ดึงขึ้นไปข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเด้อ เอาดึงไป เอาว่าเอาลองใส่เบิ่ง นั่นแหละ ไว้ตูดเข้าไป
ยกขึ้นเครื่องป้าให้มันเข่าลอง เห็นว่ามันมีรองมันอยู่ เออ ดันข้างล่าง
ค่อยๆตีนตามเข้าไป
พาเลยปะมีประตง
ผู้คุมงานก็คือเก่าครับนี่แหละ ช่างใหญ่
เดินไปแล้ว
ที่สุดของร้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับมันก็จะคับแคบจักหน่อยครับ ตัวนี้ก็ได้
ซุปก่อนเลยก็สร้าง
ลองเบิ่งซุปก่อนก็ได้นะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาแท็กมาอีกคันสิซุปก่อน ซุปแต่ว่าจะฟ้าวเอาเข้าไปจำไหมทางวัน ลองมึงก่อน
ดำย่อห้างกันดำ อักเว้ย ว่ามือลั่นถึงคือได้นี่
เดี๋ยวงานของกัน ซุปอันนี้เขาวันกันเลยวะ
อันนี้เพิ่นก็ดี ระวังเกี่ยวมันเด้อ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างสิใช้ยาก นะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ
เดี๋ยว
ไต่ก่อนไต่ก่อนเอาไต่เขาก่อน หรือเทิงเขาก่อนที่ง่ายวะ นี่ครับ
ดำดำเขา ดำ
เอา
ดำดำ
ตัว เล็กงัดยางบ่เดี๋ยวเด้อ
ไอ้ที่ซับยังดอก
เล็กงัดยางให้เพิ่นกันครับ เล็กงัดยางนะครับ ต้องให้แค่เลี้ยนเขาทำนะ
แค่ดีแย่
นั่นแหละ
จำกันไปเรื่องนี้ บนล่างก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแค่เลี้ยนน้ำดำ เขาอะ เขา
เขาว่าเงิน เอา
นะครับสั่งอ้วนตรวจตาเบิ่งนะครับ
เดี๋ยว ดำ เดี๋ยวยังทั้ง นี่ละ
ไปเลยสุดเลย แหละ ไปขันน็อตทั้งหลังครับ แหวนเข้าไปน้ำ หน้าเอาแหวนกับตัวล็อกกับนะครับ นี่นะครับ สั่งมโนนะครับเพิ่นว่า ตัวนี้ก็จะมีน็อตล็อกอยู่นี่นะครับเพิ่นก็จะมาขันน็อตนะครับ ล็อกล้อนำไว้นะครับตัวนี้ ก็จะทำโดยสั่ง มโนนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใส่รถคันนี้นะครับขันน็อตคายนะครับ กะนี่แหละครับผู้ขัน
สร้างมโนดิ
เดี๋ยวว่า
สั่งมโนนะครับ บ่ต้องถามหาผู้อื่นนะครับ
อันเอา
แต่ว่าเพิ่นว่า รับประกันบ่คายว่าซั่นเพิ่นว่า
ประกันพี่ได้
นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ย ก็บ่มีหยังหลายครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าครับมื้อนี้ นี่นะครับ ก็สิใส่ล้อใหม่เข้าไปนะครับ
ว่าว่ากองกระเทียม
เตรียมการก่อนฤดูกาล หน้านะครับ เตรียมพร้อมไว้เพิ่นว่า
คะแนนเลยไว้
แม่นแน่นเลยครับ
หลังแข็งดึงเลย
เอาแน่นๆบ่เอาคายแต่ห้ามขาด
ตอนขั้นตอนมันไหนมัน
ก็ส่ำนั้นละน้อง อย่าให้มันแน่นกระดอกกระเดี่ยเพราะว่ามันเป็นเกลียวบ่เต็มนะแหม มันสิ
เชียงไว้มัน
แม่นบ่เข่ง
ว่าเลย
นี่นะครับมันก็จะมีหม้องเข่งแท็กนะครับ
เอาไปใกล้ๆดิ
ตัวนี้ก็สิเป็น 10แจโอ้ยกุญแจเบอร์19นะครับ
บ่มีแล้วกุญแจเอิ้นปัจแจ
โอ้ประแจเบอร์19นะครับสั่งใหญ่เพิ่นว่านะครับนี่ จะเป็น เบอร์19นะครับ เข่งออกไปจนตึงพุ่นละครับ
ยังตึงหนึ่งเหรอ มันตึงคือเสี้ยวตึงอยู่ป่ะครับ
บ่คือเซลตึงครับ
ตึงทำไดครับจ้าตึงจนคันบ่ไปเลย
ดึงจนคันบ่ไปเลยครับทีนี้ ดึงจนมันบ่หย่อนล่ะครับจักว่าแท็กมันบ่หย่อนน่ะครับพอครับ เราก็เบิ่งแท็กนะครับ นี่นะครับจัดทำกับช่าง มโน เว้านัวหัวม่วนนะครับฉายาเพิ่น ว่าซ่าน
สั่ งอโน
นี่นะครับเพิ่นก็ขันแงกๆๆๆอยู่นี่แหละครับนะ เบิ่งกันไปนะครับ ตัวนี้ก็โรลเลอร์อยู่ประมาณ5ตัวนะครับถ้าผมนับบ่ผิดนะครับ แคเรีย1ตัว นะครับ
แคเรีย
แล้วก็ล้อนำอีกข้างละตัวนะครับ
แค่บ่เลีย
แค่บ่เลียก็บ่รู้
เอาใส่สเตอร์ใหญ่ๆเลยบ่ทาง
นะครับ ตัวนี้นะครับ มีสปอกเก็ต1ตัวนะครับ
มันคืออันใดครับสปอร์กิน
นั่นแหละครับอันนั้นพามันย่างหมดละ
สเตอร์หนาแม่นบ่
สเตอร์หน้า บ้านเราเอิ้นสเตอร์หน้า ศัพท์ทางการจักหน่อยผมก็บ่ค่อยรู้ดอกเว้าผิดเว้าถูกก็ว่ากันไปนั่นล่ะ เว้านัวหัวม่วนกันไปซั้นล่ะครับจักแม่นบ่แม่นดอก
เปลี่ยนล้อพ่อใหญ่
ตัวนี้จะเป็นล้อตาม ล้อนำบ่ครับเขาเจ้าเอิ้นศัพท์ทางการ
น้ำก้น
ล้อนำก้นนะครับ ก็ว่ากันไป สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ผมขอจบไว้ส่ำนี้นะครับก็บ่มีหยังแล้วก็มีแต่เข่งแท็กก็ เบิดแล้วนะครับก็คือจบในการเปลี่ยน ล้อนำนะครับนำก้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มโน หรือว่าช่องแก๋วๆเชอร์วิสได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้ FC ได้เบิ่งกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ